สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พาผู้ชมมายังแปลงทุเรียน ที่ทำการปลูกหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็จะได้สองสายพันธุ์ในต้นเดียวกันนะครับ วันนี้มาดูการปรับพื้นที่นะครับ ผมได้ทำการปรับพื้นที่ จากแปลงเดิมนะครับ จากสภาพเดิมๆ ปรับมาเป็นลอนลูกฟูกนะครับ ตามแนวของแถวนะครับ ก่อนหน้านี้แปลงนี้นะครับ ก็ตอนที่ผมซื้อมานะครับ เขาได้มีการปลูกทุเรียนอยู่ก่อนหน้าแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมซื้อมาผมก็รีบปลูกทันทีนะครับ แต่ผมปลูกด้วยวิธีการปลูกแบบระยะชิดนะครับ นี่ท่านดูนะครับ แล้วก็ได้มาทำการปรับทำรั้วนะครับ ปักเสาทำรั้ว แล้วก็ปรับเพื่อที่จะดึงตาข่ายนะครับ นี่นะครับ เราจะต้องทำเป็นลอนลูกฟูกแบบนี้นะครับ เพื่อช่วยทุเรียนของเราในช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็ช่วยในช่วงของไม่ช้าไม่นานนะครับ เขาก็จะโตมากกว่านี้ พอโตมากกว่านี้นะครับ ถ้าหากว่าเราปรับทุเรียนไม่เหมาะนะครับ คือไม่ทำเป็นลอนลูกฟูกนะครับ ก็จะมีปัญหาแน่นอน นั่นก็คือทุเรียนของเราจะเป็นโรคแน่นอนครับ นี่นี่คือล็อกนี้ยังไม่ได้ปรับนะครับ ล็อกนี้ยังไม่ได้ปรับ เนี่ยที่มันก็ก็คือไม่มีการปรับนะครับ เพราะนั้นก็ต้องมาปรับนะครับ ก็ต้องมาปรับตามยาวนะครับ เป็นลอนตามยาวตามแถว เพื่อให้การระบายน้ำดีขึ้นนะครับ แล้วก็การใช้เครื่องจักรในวันข้างหน้าเนี่ยผมปรับให้พื้นที่ขรุขระนะครับ ปรับให้เรียบเลยนะครับ ปรับให้เรียบ แล้วก็ทำเป็นลอน ลอนก็ไม่ต้องสูงนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้มันไม่ท่วมนะครับ แต่ช่วยในการไม่ให้น้ำขังเป็นจุดๆนะครับ หลายจุดนะครับแดงนี้น้ำน้ำขังหลายจุด ถ้าเราช้านะครับ ถ้าเราช้าโอกาสที่จะทำให้ทุเรียนของเรานี้ป่วย มีแน่นอนนะครับ มีแน่นอน นี่ใช้รถสองคันเลยครับ เพื่อที่จะให้ทันนะครับ กับฝนช่วงนี้ถ้าทำคันเดียวนะครับบางครั้งช่วงเย็นนะครับ ช่วงค่ำๆก็จะมีฝนลงมานะครับ เมื่อฝนหยุดให้นะครับ นี่ก่อนหน้านี้ฝนตกตลอด แล้วก็ช่วงนี้ฝนหยุดให้อยู่สามวัน ก็เลยใช้บริการรถสองคันเลยนะครับ ทำเพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่ากลัวฝนจะมานะครับ ถ้าฝนมานี่การปรับพื้นที่จะทำยากนะครับ ดินจะแฉะ แล้วก็ เวลาเราเกลี่ยนะครับ ไม่สวยนะครับ นี่ล็อกนี้ยังไม่ยัง ยังไม่ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับนี่ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับ นี่นะครับก็นำมาให้ท่านได้ชมกันนะครับว่า หัวใจสำคัญนะครับ เหตุผลที่ทำการปรับพื้นที่นะครับ ให้เป็นลอนลูกฟูกหนึ่งทำงานง่ายนะครับสอง ทุเรียนจะไม่ป่วย น้ำจะไม่ขัง นะครับ ถ้าเราช้านะครับ ต่อไป ทุเรียนโตขึ้นเราจะมาปรับ ตอนนั้นปรับไม่ได้แล้วนะครับ พอรถเข้าทำงานก็ไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ พามาให้ท่านได้ ชมกันพามาเตือนกันนะครับ นี่ให้เป็นแบบนี้ครับนี่แบบนี้นี่ล็อกนี้เป็นล็อกสุดท้ายแล้วนะครับ ของวันนี้นะครับ นี่ล็อกนี้ เราทำซีกนี้ก่อนแล้วก็ไปอีกซีกหนึ่งนะครับ อ่าทำทีละด้านนะครับ ต้องให้เป็นลอนลูกฟูกแบบนี้นะครับ นะดูด้านซ้ายนี่มันยังสูงอยู่นะครับ ยังไม่ได้ปรับนะครับ คือใช้ไมโครขุดตรงกลาง แล้วก็ปาดขึ้นต้นนะครับ ปาดขึ้นต้น แล้วก็มีช่องระบายน้ำนะครับ ให้ออกจากแปลงให้ได้นะครับ ก็ ฝั่งนู้นนะครับสุดแมคโครนะครับ ตรงนั้นก็จะมี ช่องที่ผม รับน้ำนะครับ ทุก ทุกทุกลอนเลยนะครับ ทุกลอน ทุกลูกฟูกเลยนะครับมาเป็นลอนลูกฟูกนะครับ ปลายสุดที่ท่านเห็น มุมนู้นนะครับ ที่ทึบๆนะครับ ก็จะมี คูนะครับ ที่รับน้ำแต่ละร่อง เพื่อปล่อยลงคูด้านหน้านะครับ เพราะว่าการปลูกทุเรียนนะครับ หัวใจสำคัญนะครับ ที่เรากลัวกันก็คือทุเรียนป่วยนะครับ ป้องกันไม่ให้ทุเรียนป่วยก็ต้อง ก็ต้องเตรียมการไว้ก่อนนะครับ
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ